บายดีพี่น้องเบิดผู้ทุกคนมาของตัวพี่น้องจ๋า พายุเข้าพี่น้องเอ้ยตกแห้งคักแห้งแน่พ่อ โคตรโพ ลมอือๆเลย สาดเนาะอ้อสาด แห้งคักเนาะ เปียกเบิดเนาะ กล้องโทรศัพท์พอเปียกเบิดไปยาย ไม่เป็นไรมันกันน้ำอยู่ ลมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เนาะยาย มึงไหลหันคุณมาทางคุณมานี่มาทางนี้ละ อยากบ่บาด ลมแห้งคักเนาะ ลมแห้งกว่าฝน อันฝนพี่น้องเอ้ยฝนลมเนาะ
โอ้ เนาะบัดไปก็ไปแบบนี้จับไปเลย
เออบ่จ้าง
ตั้งใจบัดนี้ นิด
ทีดี
ก็บ่มีอันนี้
อืม
เอาเลยบัดนี้
อืม อืม เอามันมาจน ถ่ายดูแล้วเธอจะเอายังไงคะมาอีกแล้วค่ะ ถ่ายจอยค่ะมาอีกแล้วค่ะ แล้วก็มาแล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้วก็มา อ้าวเฉยหายแวบไปนี่นะ เออ เอออย่างนี้ก็มีเนาะ เออ ฝนตกยืดเยื้อเลยพี่น้องเอ๋ย
ดีเป็นชั้น
โต๊ะก็ต้องไปพี่น้องเอ๋ย ไปตลาดค่ะไปหาข้าวกิน
มาอยู่ก็ต้องได้เนี่ย
แต่ก่อน3 วัน 7 วันได้ดีเป็นชั้นนี่
อืม
เออคนเขาไปเลยแต่คนเขา หน้าบ้านฉัน หลังพวกนี้ไปรับจ้างขุดหัวเพชร
บ้านฉันคือบ้านแกใช่ไหม
ซื้อเขามาเคยกินหัวก็ดี
จักหน่อยน้ำก็ล้นมาหม้องนี้เด้เนาะ
เออน้ำท่วมตรงนี้นะ
น้ำมาหลายๆ
ประเทศไทยน้ำท่วมเดือน10เดือน11เนี่ย9 10 11เนาะ
ภาคเหนือท่วมคักเลย คนตายก็มีหายหายก็มี
ภาคเหนือนะ
เออ เอา เห็นศพหลามกับสามหลาม
เออ
โคลนถล่มไหลทับ
มันเป็นเขาเนาะ
บ้านเรือน
มันเป็นเขาไม่ใช่เป็นเราเนาะเอาก็หาอะไร
หาหินถม
โอ้ตะขี้ดินโอ้ถมข้างทาง้
โอ ยเอาขวดมาใส่น่ะซื้อเข้ามาอยู่ทีเดียวอยู่เลย
แล้วก็นั่นเด็กก็ผสมกวดเด็ดอ่ะ
มีแต่หินอย่างนี้
ก็หินผสมดินเด็ดดินแดง
หินผสมดินเนี่ยมันเหนียวมันดี นี่บางทีมันแรงมันหล่นกันนี่อ่ะ ผมแบบนี้
มันก็สิจังซี่แหละคือมือตื้อจังซี่แหละ
มันอยู่ที่เป็นสันมันแรงเลยมันนี่
เออนี่เด้เอาแบบนี้เออนั่นเด้
มันที่โคลน
นี่เขาเอาตรงนี้ละไป
อันนั้นดีแน่นอน
อันนี้เออเห็นรอยตักอยู่แม่นแล้วนี่
อันนั้นยังแน่นอนมัน แอนตึบ
กวาดของเฮาน่ะมันลงพื้นเลย
นี่เด้ว่าแบบนี้เลย
อันนี้ก็จักอิหยังใส่กุญแจไว้อีกล่ะ เบิ่งฟ้าพี่น้องเอ้ยฟ้ามืดก็คงบ่หลุนแม่เนาะ เมื่อดึกคือเด้
ทางโคราชเรียกแรงด้วย
ดีเฟกชั่นเนาะ
น้ำท่วมแรงโคราช
ท่วมโลดสิได้มาหาเฮา สิได้เล่นน้ำแกงล่ะปีนี้ ปีที่แล้วน้ำบ่ท่วมนะย้ายทางนี้เนาะ2 ปีแล้วน้ำบ่ท่วม ต้องมาทางมาพี่น้อง ทางต่ำตรงนั้น พายุรีเฟกชั่นเข้ามาแล้ว
แต่ดีพ้นไปเนี่ยรวมดี
<laughs> ฝนหนีเหรอ ฝนหนีได้น้ำมาท่วม เออขอไปเลย อากาศเป็นสมควรนอนเนาะยาย กอดผ้าไปอย่างเดียวนอน
เออแม่นบ่ขาเนาะ
นอนบ่ต้องเปิดแอร์เนาะเฮาเนาะ เปิดพัดลมมาเนาะ
ประหยัด ประหยัดหลายเด้ สักเดือนหนึงก็ประหยัดไปอีกเป็น
นี่มากันนี่ แต่ขอยอดบ่ได้เด้มันหนาวมันร้อนอาจจะสิขอยอดได้อยู่
ตู้เย็นนั่นน่ะเอาลดลงมาหลายแล้ว
โอเคแล้ว
ลดแค่นี้เหลือ2,000
มืดตลอดทางตอนนี้ฮัตบ่าย 3เนี่ยพี่น้องแต่มันมืดก็คือ
โอ้ยอากาศดีแรงเลยเนาะผมบดแรงอย่างนี้เลย ผมมกอยู่คอยต้องเอารีโมทมาทุกครั้ง บอกว่าเดี๋ยวมันกดหายอีกไหมล่ะ
อืม
เอาไว้ไม่เองเลย ไว้ก็น่ะมันก็ดูต้มจะดันกด
โพดเท่านั้นแหล้ว
กดน่ะมาติดก็หายไปเลย วันนี้ติดกับโค้ช เองไปมันก็เองนี่คือพี่เองจับ มากระดับ มาติด
ไม่ตลาดวันอาทิตย์ ตลาดเซเว่น
เออแดงนะลงแปลว่า
ได้ดอก มันไม่พอเป็นบัตรดอกเขาบ่แห้งล่ะ นี่ก็แห้งนางตากคนก็เว้นไปวายหยัง กระหม่อมเขาดีด้วยว่ากระหม่อมเขาบ่ค่อยดี บ่ย้ายกระหม่อมบ่ค่อยดีแต่ ถึงตลาดแล้วพี่น้องจ้า คลิปนี้ขอจบไปเพียงซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกดบักลิง บักกะลิงจ้ากิ้งลิงกิ้งลิงสวัสดีจ้าบ๊ายบายนะคะ